เมื่ออยากติดกล้องในห้องโดยสาร มันจะหนีไปได้ยังไงกับตัวนี้ BotLab G980H เมื่อลูกค้าสั่งติดไปแล้วก็จะได้กล้อง 4 มุมมอง กล้องตัวแรกจะบันทึกจากด้านหน้า กล้องอีก 2 ตัวจะบันทึกทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา สามารถหันไปหันมาระหว่างข้างประตูกับในห้องโดยสารได้ แยกอิสระจากกัน และมีกล้องด้านหลังอีกด้วย ส่วนการใช้งานน่ะเหรอ ง่ายมากเพราะว่าเป็นจอสัมผัสแบบทัชสกรีน สามารถสลับมุมมองได้ ตั้งค่าได้ และคนที่บอกว่า ผมอยากเชื่อมต่อแอปพลิเคชันทำได้ไหม กล้องตัวนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกัน โอ้โหจำชื่อไว้นะ กล้อง BotLab G980H Multi Channel อยากได้กล้องตัวนี้ทำยังไง แวะมาที่ร้านเรา ร้าน PATTEERA SHOP มีกล้องรุ่นนี้บริการแล้ว กล้องหลังเป็นทรงแคปซูลติดตรงนี้ด้วย ทั้งหมดเดินสายเรียบร้อยทั้งระบบ คันนี้เป็น Subaru Forester ติดตั้งได้สบายๆ ใครอยากติดกล้องแบบนี้มาที่ร้านเราเลย